Start stream แบบไม่รีรอ เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้อยากพูดคำหยาบแต่ว่า <laughs> คนดูคะ เกิดอะไรขึ้นกับคอมหนู คอมสู่ขีดไปแล้ว คอมบอกว่าเลิกเล่นเถอะเราเหนื่อยมากแล้ว เคยอยู่ข้างหลังเก้าอี้ครับ ชื่อรจนาค่ะ ถ้าใครเห็นคนที่อยู่หลังเก้าอี้ก็อย่าลืมไปทำบุญนะคะ โอเคป่ะ
เฮ้ย หายสตันไวจังวะ
Thirty seconds left.
Corner left.
Spike planted.
ตกใจอยู่ๆก็โอ้ เขาอาจจะบอกว่าแกล้งดับหน่อยเดี๋ยวเล่นยันเช้า โอ้โหเมื่อกี้แบบใจหายแวบเลยใจหายแวบจริง
Choose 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 one one grenade.
ในใน YouTube เห็นปกติไหมคะหรือว่า โอเคเห็นจอปกติแล้ว
One enemy remaining.
พี่ทำยังไงให้รักแร้ขาวพี่เลเซอร์ค่ะ
Not the boom you hoped for.
อันนี้คือเรื่องจริงพี่เลเซอร์เรารักแร้พี่ขาวเว้ย
You see? There's still plenty of fun to be had.
เอ๊ะมามีกลับมาแล้ว มามีกลับมาแล้ว
พี่กลับมาแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
คิดถึงพี่จังเลย
ไปไหนมา
ไม่รู้อยู่ๆ
โยนเกมเหรอ
อยู่ๆมันก็ดับไป
คุณวันโยนเกม
ไม่ใช่โอ้โห
report
ไปเลี้ยงไปปออาเปล่า
อย่าพูดความจริงได้ไหมโหไม่เนียนตรงไหนเนี่ยอยู่ๆก็แกล้งปิดคอมโหเอ้ย
อยู่ดีก็เอาเท้าเตะปัก
จุ๊บปั๊บจุ๊บปั๊บ
Bring them down. Wall raised.
จริงๆแล้วผีในห้องดึงปลั๊ก
Where are you? Mark one.
เดินติดอะไร
Flash out!
มีครั้งไหนที่พี่เดินไม่ติดบ้างเดินติดทุกวัน ฮัลโหลฮัลโหลไม่มา
Enemy spotted A.
เข้ามาอายาโอ๊ย
Reloading.
Can you hear?
โอ้ ยมาจากบีมาจากบีมาจากบี
One enemy remaining.
อยู่บ้านเราอยู่หน้าบ้าน
Spike down A.
Spike A.
อยู่หน้าบ้านเรา
อุ้ยเอ๋เอ๋นะเนี่ยเอ๋นะเนี่ย
Not one left standing.
โอ้โหมันใช้ปืนที่รูดเรา
ใคร ใครวุกี้ใครวุกี้มีเมื่อ
เออ
กี้
Whatever happens, Sakin.
หนูรบกวนเลยนะกับผิว
Don't panic. Trembling is bad.
ใครรังแกนี้
เลเซอร์ราคาประมาณไหน คือพี่ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษพี่ก็แค่แบบเลเซอร์แล้วก็ปล่อยมันไป
เลสใช่ไหม
หนูหนูจะ
ใช่เลสมันรังแกพี่
หนูจะฆ่าหนูจะฆ่าแต่เลสหนูจะคิวแต่เลสตัวเดียวเลย
เยี่ยมเลย มันกำหมัดละ
สักพักโดนสั่งแบน
<laughs> สวัสดีทุกคนครับ จริงๆรักแร้เราก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะ
มาละเอาจากแหละ หยอกลิง
Bring them down.
อยากดูเกมเต็มๆจอ ครับสมัครอ่าไปดูใน
Barrier created.
YouTube เลยครับ
I'll find you. Mark one.
We can retake. I have all.
Reloading.
โอ้โหอุตส่าห์ยึกยึก
Flank flank flank. What the fuck? I'm cat.
สวัสดีทุกคนฮะ
รับเตอร์
ดูหัว
Spike planted.
แสกกลางไม่ ต้อง
Last player standing.
ขออนุญาตแสกกลางค่ะ เพราะว่ามองไม่เห็นแสกกลางปึ๊บขยับวิกเล็กน้อยเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ถนัดเลยสวัสดีคนดูใน YouTube ด้วยนะคะ แฟนพี่ไปไหนครับ แฟนพี่นอนอยู่ในบ้านครับ
อ้าวตกใจหมดเลย
ไม่ถ่าย
ทำไมใช้คำว่านอนอยู่ในบ้านวะต้องบอกว่าอยู่อีก ห้องหนึ่งสิ
Look at me and know that I am by your side.
งง
สวยแล้วฮะสวยแล้วนะฮะ
อืม
สวยอยู่แล้ว
อันแน่นอนอยู่แล้วฮะไม่เดี๋ยวหนูดูมิดเองก็ได้นะฮะ
ก็คือผมแบบว่า ตอนนี้วิกมันกำลังเคลื่อนไปข้างหลัง
ถ้ามันหลุดมาได้นะ
แล้วกันพี่ดูแล
I must stop their Baby.
หยอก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 
ไลท์ก็ต้องไลท์วิกก็ต้องขยับ
ดูเลดูเล
อ่ะ
ไอเดี๋ยวดูให้ก็ได้
Where are you?
บีบี
เฮ้ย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 วิกมันกำลังจะหลุดในไม่ช้าสองสามสามสองหนึ่งอุ้ยแย่แล้ว
ลั่นตัวเอง
Spike planted.
หรือเราจะ
โอ้โห
โอ้โหอะไรอะอะไรอะไรอะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ มองไม่เห็น
หัวใจแทบวาย
วิกก็จะหลุดช่วย
You should run.
หนูว่าเราเราตุ๊ดแล้วแหละเราเราตุ๊ดแน่นอนตุ๊ดเย่เจยุส
ทุกคนคะวิก
นี่เราไงกันต่อดีเราจะ save เหรอ
เราจะยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้ไหม
โอ้ไปเลยไปเลย ข้ามมา
งา อยู่ๆวิกมันก็สไลด์ตัวลงมา อะไร ก่อน
Boş yapmayın. Keep fighting.
ขออนุญาตสักครู่ นะคะทุกคน
Rest is overrated.
หัวเถิกเหรอ
เฮ้ยมีกายล่าง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
ใคร
แป๊บนึงนะคือตอนนี้แบบ พี่เฟิร์สกับน้องไก่พูดอะไรในเกมคือหนูไม่ได้ยินอะเพราะว่าหนูถอดหูฟัง เกมก็ต้องเล่นวิกก็ต้องใส่โอ้
อ่อย น่ารักจังเลย
แปลงร่าง
อ่อย
โอ้ย
อ่อย
แล้วอยู่ๆก็คือวิกหลุดเฉย เพื่อนเพื่อนคิดว่าหนูหลุดอีกแล้วนะตอนนั้น ไอ้เหี้ยเอ้ย สงครามมันอยู่ในสายเลือด <laughs> ต่อให้เรามีแค่มีแค่เน็ตคุมผมแล้วก็
Spike down A.
กำลังจะบอกว่าต่อให้เรามีแค่ มีแค่วิกคุมผมแล้วก็ต้องต้องเล่นต่อไปสรุปเราตายโง่
Last player standing.
ไม่นะ น้องอูตะเปลี่ยนไป
มันไม่ยอมเข้าในสโมกพี่เสียใจ
Spike planted.
Pitiful.
อืม
Flash out! Dead.
ลูกมัน
Blinding!
One enemy remaining.
Three out! Get off my back.
เกินไปอ่ะเปล่า
Clutch.
My rate just went up.
เหนื่อย
I hate you out.
If you're not being shot at, you're doing something wrong.
ใส่วิกก็เหนื่อยแล้วบอกเลย อูตะรักแร้ขาว
ชี้
ชี ชี
ซู
แล้วใส่หูฟังข้างเดียวด้วยเป็นยังไงล่ะ
อ่ะอันนี้แมวโดนเหยียบหาง
We go!
เล็งอะ เล็งกับตัวเอง
Enemy spotted mid.
Mommy, mommy, can I help you?
Healing you.
Thank you.
Concussing. Flash out.
มามี
Your duty is not over.
I'm up, I'm up. Bring them down.
อมอบอมอบ
Bring them down.
Bro, what the fuck?
Them. Reloading.
That's a bad timing.
ขโมยขโมยเออ you head you
ยิงมาโดน คนดูสู้ชีวิตอีกแล้ว คนดูมอง ไม่เห็น
Spike down A.
เมื่อกี้แปลงร่างเล็กน้อย
Last player standing.
ไป
ไม่ได้ถอดหรอกคือวิกอยู่ๆมันก็สไลด์ตัวออกไปเองงงมากอยู่ๆก็แบบน้องสไลด์ตัว ออกจากหัว
สวยแล้วสวยแล้ว เอาพี
เอาออกไป แล้ว
Match point.
เอาเอาไปดี เอาไปก็สวย
Let's ruin their day.
รำคาญ
แมตช์พอยต์ไปดิ
มันก็จะขาดตัวหนึ่งที่แบบไม่ได้ดันเข้าซ้ายไง
เกมอะไรเหรอ VALORANT
เราก็จะเล่นซ้ายง่ายขึ้นเพื่อนเรามีอันติด้วย
ตี
อยู่การคาด
โอ้โหแผนแผนสุดยอด
ไอ้ของแล้ว
ใจ
ระดับนักแข่งอะเนาะ
อ่านอย่างกันอ่านอย่างกับอ่านหนังสือพิมพ์
Where are
อ่านเกมขาดไม่ไหว
อุ้ย
แฟนไปไหนคะแฟนนอนอยู่
สบักคดี เออเอามา สแกนหรอไม่ไม่ได้หรอกเออ can can you out can you out wait อ๋อโอเคโอเคโอเค Nice ไอไอ stand up.
Blinding.
โอ้ยโอ้ยแบบนี้แบบ
One enemy remaining.
For you. I don't die.
อ่าไม่นะพี่ขอโทษ
Spike A. Let them try to get through me.
ไลฟ์เราหลุดเหรอคะคือมันไม่ได้ไลฟ์มันไม่ได้หลุดเว้ยแต่คือคอมดับไปเลยคอม ดับแบบ
I need a drop.
หายไปเลย
โอ้ my god
Oh my
หมามีโซลิกจังเลย
พี่รวยแบบปลอมๆอะ
อุ้ยห้าพันเลยนะเมื่อกี้ห้าพันเลยนะ
ห้าพันกีบ
ก็น่าจะเยอะกว่าในบัญชีหนูนะตอนนี้
I'll find you.
Mark one.
I have out. We can retake.
สวัสดีนะทุกคน
For you.
เอาไม่น่าฮิวให้เลยฮิวแล้วก็ตาย
มันบอบบามอะ
มันโดดลงไปแล้วไม่นะ
มีมีระวังนะ
พี่กำลังหนีตาย บอกเลยเอาวิ่งวนอยู่แค่ตรงนี้ละ
มีตัวเพิ่งเข้า
Enemy spotted A. Reloading.
One enemy remaining.
เป็นยี่ห้ออะไรครับจะเลยอืมไม่ทราบครับ เพราะว่าอันนี้แอดบ็อกเป็นคนเอามาให้ค่ะ เราเลยแบบไม่ไม่รู้อะไรเลย
I can't be away for long.
ได้มาฟรี
Let's end this quickly.
I can drop.
แชร์ลงกลุ่มเพื่อนเราไม่พอต้องแชร์ลงในไลน์คุณพ่อ <laughs> เกินไปมาก อันนี้คือเกินไปมาก
มามี
ครับ ว่าจะไหน
ขายปืนเยาวขายปืนเยาวอามุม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 
ผมชอบน้องไก่จริงๆว่ะอุตส่าห์ไม่ร้องเพลงเหรอครับ ไม่ร้องครับ ถ้าผมไปทางนี้ผมจะหัวแตกตายหรือเปล่า ผมกลัวจังเลยคงจำผมไม่ได้จำไม่ได้ครับ ต้องมาบ่อยๆนะ
Enemy spotted.
เพื่อนเบลครับซุ่มดูอยู่ตรงไหนอะไรอ่ะมีเพื่อนพี่เช็คมาเบอร์
Smoke's down. Spike's here.
Spike down A.
Healing.
Spike is A.
One enemy remaining.
Last last Sling sling.
อะ
Here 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 here. Nice nice. Let's go let's go.
เว้ยโดดลงไปแล้ว อ่าเพื่อนเหลือเลือดกระจิตเดียว
น้องไหนอะน้องไหนอะน้องไหนอะ
Sudden death.
Even with numbers, anything can still happen.
อะไรเหรอ
Remember that.
อ่าจะไปย่อย่อศพ
ไปบอก
เฮ้
มามีเอาไหม
น้องเฉยไปนอนแล้ว ไปนอนได้เลย
มามีชอบไหมสกินนี้หรือมามีชอบสีด
มัมมี่ชอบน้องไก่
เอ้ยกินนี่โนโต้ยโนะ
เราต้องเล่นอะไรที่เหนือความคาดหมายของน้องไก่
อาจารย์หนูไปเลย
สรุปรอบนี้มันเข้าบีมันอ่ะ
เก่งจังเลย
พี่จะเอาน้องไก่มาเป็นหัวหน้าไก่ที่บ้านพี่สิบห้าตัว
ได้เลย ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ตอนนี้จะเป็นหัวหน้าไก่ละอืม
แป๊บนึงนะผมขอเล่นเกมก่อนนะทุกคน
Barrier created.
ดิ
Spike down B.
ลัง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 
One enemy remaining.
Nice. Last last.
เอามีดฟันเลย
Defenders win.
โคตรแย่
โอ้ยปวดหัว ไม่ชอบเวลาใส่หูฟังเลยอ่ะ แบบไม่ชอบไม่ชอบเวลาเช่าชุดมาแล้วเราทำอะไรต้องแบบต้องระวังตลอด
Match found.
โอ้ยมันมันมันจะพักหายใจแล้ว
ไม่ให้พักไม่ให้พัก
I am both shield and sword.
ใครว่าเอานาตอนกูคืนมา
อ้าว ถ้าหนูเปิดไมค์ไม่ได้อ่าได้แหละ
ไม่ไม่ไม่คืนกินเข้าไปละ กินแบบไม่คลายด้วย
มีที่บอกว่าจะเลิกอ่าจะลง stream ตอนห้าทุ่ม ตอนนี้ห้าทุ่มกดเลย
เฮ้ย ขี้ลืมดูเวลาอีกแล้ว
แถมแถม
ตายละ
แถมไง
วันนี้มาช้าไงมาช้าไป
มาช้าแต่ก็มานะ
ใช
ชอบตัวนี้จังมันมันปั่นดิ
่
แต่แบบนี้ มันใหญ่อะ เล่นดีไหมเนี่ย เฮ้ย combo เหรอ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วย
มันคอมโบ
คอม
นะคะ
ไงอ่ะ
combo ไหม
ก็คือ
แบบ
พอพอพี่ใบ้
แล้วหนูก็จะ stun ต่อ เอ้ยไม่ดิต้องต้องให้หนู stun ก่อนแล้วพี่ก็ใบ้
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
เพราะว่าพอมันขยับไม่ได้มันจะหนี ulti พี่ไม่ได้แล้วมันก็จะหน้ามืดตามัวหูบอด
อ๋อ
ใช่ใช่หนูเคยเห็น combo นี้อยู่โคตรน่าเกลียดเลย
บอกบอกว่าเราจะทำได้
แต่แบบนี้มันใหญ่ไงพี่ แต่ของพี่มันมันได้แนวยาวอะแต่ของหนูมันได้แค่นิดเดียวอะ เอ้ยไม่เป็นไรหรอกอย่าไปหยอง
เออได้ ทำเราทำได้
เอ้ยเดี๋ยวนะมันคุ้นๆเหมือนตามเมื่อกี้เลยว่ะ
แต่ตัวละครตัวละครมันคุ้นมากเลยอะ
ฮีโร่อะ
ปวดหัวใส่
ลาย
ใส่วิกคุมผมแล้วปวดหัวมากเลย คันหัวด้วย ไป เอ ผมเกี่ยววิกเขา เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะหยุมหัวเราเอา คันขาอะไรกัดขาหนูวะวิกแทงตา วิกแทงคอนแทคเลนส์ตากระบอด
Been pulling jobs like this for years. Risky? Sure, but never boring.
<laughs> ชิบหายละ เราหาตำแหน่งที่มันเข้ากัน เออ ก็แสกกลางไปเลยละกัน นั่งสมาธิเลย
เนี่ยมิ้นหนูนั่งสมาธิอยู่นะแบบยังไงอะนั่งขัดสมาธิปะใช่ปะเขาเรียกว่านั่งขัดสมาธิปะ
ใช่ใช่
เอ๊ะหรือนั่งเล่นเกมแบบขัดสมาธิอะบนเก้าอี้อะ
อ่ะ
เออ
เข้าฌานเข้าฌาน
ใช่
เฮ้ย น้องไก่ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ก็เป็น
ที่นั่งท่าผ่ามีครับ
ใช่ไหมมันมันรู้สึกแบบว่าแบบทำให้มีสมาธิมากขึ้น
เคยท่าแปลกสุดตอนเล่นเกมก็คือนั่งกอดเข่าอ่ะ
อุ้ยแปลกสุดของหนูคือนอน แบบเอนเบาะลงไปอะ
เกินไป
แล้วก็เลย
เกินไป
Market.
ผู้หญิงแต่รักกันแต่ไม่เท่านี้หรอก เอ้า
Oh my god.
Reloading.
โอ้ no
Smoke's down here. Dim beacon here.
แฟงแฟง
Market, market.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ เราต้องแสกกลางวิกเพราะว่า
Spike down
เรามองไม่เห็นเพราะเราเล่นเกมอยู่ เราต้องแสกกลางไว้นะ
Last player standing.
Go blow.
Shit.
This one is.